กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับนี่อยู่ช่อง เอ็ม ที วาย Channel นั่นเองนะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับ เปิดของที่ได้จาก Summer Event รอบนี้นะครับผมรอบที่สาม Summer Event สามนะครับจะจบไปอีกห้าวันนั่นเองนะครับก็มูลค่ารวมๆเนี่ยประมาณ สามร้อยสิบหก billion นะครับสามร้อย billion เลยนะครับมูลค่าไข่ที่รวมๆนะครับ โคตรเยอะ เยอะกว่าเพชรผมแบบนี้ ก็จะได้เป็นไข่ Silver Egg นะครับ กี่ฟองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยี่สิบสี่สิบห้ายี่สิบหกฟองเลยนะครับ แล้วก็เป็นไข่ Pirate Egg นะครับ ประมาณสิบฟองนี่เองนะครับ แล้วก็เป็น Sandcastle Egg นะครับสามฟอง อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เปิดทิ้งเลย ผมจะไม่ชักช้าลีลานะครับแชร์สองสอง Summer Event ที่ผ่านไปผมแบบไม่ส่วนใหญ่นะ ผมเปิดทุกอันเลยนะทำเสร็จทุกอีเวนต์ด้วยนะครับ แย่มากพูดตรงๆ มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดล่าตัวใหญ่กันครับนี่ผมขอตัวใหญ่สักตัวหนึ่งตัวเดียวเลย นี่ต้องเอาออกกันเฮ้ยเอาออกไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil เอ้ยออกได้นะโอ้ยไปทำตัวร้านผมไปเนี่ย ผมใส่ไว้ข้างหลังแล้วกันนะครับ นี่ผมจะให้เจ้าแมวช่วยเปิดนะครับ เป็นไข่ Silver Egg นะครับ มาเลยดาบใบแรกอุ้ยผมหายไปใบนึงหวานเจี๊ยบ ไม่เป็นไรทุกคน แมวข้างหลังอาจจะไม่ได้ผล เรามาลองแมวข้างหน้าดีกว่า แมวหน้าประตูไปอีกสามใบครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมโอ้โหล้วนไม่มีโกลเด้นผสม เราไปหาแมวข้างหลังดีกว่า ผมยังเชื่อในมุ่งมั่นในแมวอยู่ แมวสามตัวนี้ มา แมวเฮลิคอปเตอร์ของเรา อีกสามตัวไป มันต้องมาแล้วเชื่อผมเฮ้ยเฮ้ย มาจริง มาจริง โอ้ my god มาจริงครับทุกคน เหลือเชื่อ มาไวมาก ไอ้ที่แล้วผมเปิดไปนี่มันไม่ได้อะไรเลยนี่คืออะไรครับ อันนี้คือเสี่ยวเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ตกใจจริงนี่ตกใจจริง โอ้อะไรก็นึกนึกนึกอ่ารอเลยรอเลย เอ้ยตอนแรกคือผมไม่ตั้งใจจะได้ตัวนี้ทุกคนผมอยากได้ตัวแบบ Sandcastle ตัวใหม่อ่ะ โอ้โห ได้เป็นเจ้าฮิวเซอร์ชาร์กมานะครับ หนึ่งตัวแล้วนะครับโอ้โหได้ rainbow มาด้วยให้ผมอยากได้ตัวนี้ทุกคนยี่ผมต้องมีดวงแล้วปะ โอ้แมวเจ้าแมวช่วยผมไว้อ่ะอีกสักสามฟองที่เจ้าแมว จะมาอีกสามฟองหรือเปล่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ก็ โอ้โหหมดแล้วเจ้าแมวผมหมดพลังแล้ว ขอบคุณมากนะเจ้าแมว เราไปหาเปิด The Void ดีกว่าทุกคน เราหาเปิดตรงแมวใน The Void ครับ The Void ไม่มีแมวนี่นะแย่แล้ว ไหนก็มาแล้วโอ้โหเสียงดังมากงั้นผมไปเปิดลิฟต์ไปแล้วกันนะครับเปิดหน้า hardcore mode แล้วกันนะ สามฟอง มาเลย โอ้ยหมดตัวแล้วแน่เลยอ่ะ วิผมได้มาตัวหนึ่งสวยเลยสวยเลย อืมไปเปิดหน้าตู้เกมดีกว่าผมเห็นมีคนคีบตู้เกมเยอะอยู่นะครับ โอ้โหนี่ให้เขาช่วยเราเสริมดวง The The Crown นะครับ มา สักตัว อีกสักตัว อืม มันเป็นเรื่องคน เอาไปโซนเราดีกว่าโซน วี ไอ พี ครับสำหรับ วี ไอ พี เท่านั้น นี่สามฟอง เฮ้ย หูย ไปแล้วผมไปแล้วไปอยู่ที่ไหนกันดีทุกคน อืมได้มาตัวหนึ่งนะครับ ยอดเลย นี่เรามาเปิดตรงน้ำแข็งตรงนี้ดีกว่า ขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปได้นี่ มาเลย แสดงผมตามมาอยู่แล้วเนี่ย โอเคครับสามฟองสุดท้ายเอ้าทำไมเปิดไม่ได้แล้ววะ อ๋อ ผมก็มีสามฟองนี่ อ๋ออยู่ข้างบนเปิดไม่ได้โอ้ แย่มาก โอเคครับเสือละเอก ยี่สิบหกฟองหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะได้มาหนึ่งตัวนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้มาสองตัวนะครับ เฮ้ยสองตัวอะไร ได้มาอีกสองตัวนะครับ เป็นอีเวนต์นะ ได้ฮิวมาตัวหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา ได้เป็นต่อไปเป็นไข่ไพเรตนะครับ ตานกแก้วแดงจะมาหรือเปล่า เราเปิดที่พระอาทิตย์เลยดีกว่า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง ไหนอยู่ไหน นี่ จะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะครับ ต้องเปิดให้มันมีมุมหน่อย ไม่มีมุมเลย นี่ มา เปิดก่อนหนึ่งฟอง สองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งต้องมา สองเปอร์เซ็นต์ต้องมาแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งยังมาเลย มา สามฟองเจ้าพระอาทิตย์ครับ เฮ้ย มา อุ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ขุด โอ้ย สามฟองแรกไปแล้ว ไปเปิดที่ ภูเขาดีกว่า ภูเขาใน เอเชียนอิสแลนด์นะครับ นี่ ภูเขาตรง ภูเขาตรงนี้นะครับ ไปเลยครับ อีกสามฟอง ไพเรตเอก เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย โหดูที่ดวงผมมาเกิน โอ้โห มาแล้วครับ ตัวที่สอง โอ้โห my god มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม สุดยอด คลิปนี้โคตรคุ้ม แล้วสองไปครับเป็นเจ้านกแก้วนะครับ คิวไพเรตแพรอทนะครับ อุ้ยแต่ buff ดีด้วย super teamwork เลยนะครับ buff ดีสุดแล้ว สุดยอด ไปเพที่ไหนก็ตอนนี้พี่ผม ผมรู้สึกว่าผมคุ้มมากเลยนะ แต่ผมนี่ผมก็สงสัยแล้วทำไมไอ้สองอัปเดตที่แล้วนะครับ ที่มันเป็น Summer Event หนึ่งกับ part หนึ่ง part สองนะครับ ทำไมผมไม่ได้อะไรเลยอะ โอเคครับ เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเตรียมโชคมาเต็ม ใส่ทุกอย่าง บูทเต็มนะครับ มาสามข้อสุดท้ายครับ Pirate Egg อ่า ไม่เป็นไรครับ เราได้มาแล้วนะครับ เจ้า Pirate โอ้ย สามฟองสุดท้าย เราจะไปเปิดกันที่ไหนดี เราไปเปิดที่ Dog World โลกสุดท้ายที่เป็นโลกอะไรนะ โลกเกมเมอร์นะ ที่มีเจ้าชิบะอยู่นะครับ เป็นคลับนะครับ นี่ดิสโก้นะ นี่เจ้าชิบะ ให้เจ้าชิบะช่วยเรานะครับ เรามาเปิดในโซนดิสโก้เลยดีกว่า แต่ Crystal Egg นะครับ ฟองละห้าสิบบีทุกคนนำไปขาย ผมได้มาร้อยห้าสิบบีแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรครับทุกคน จะไม่ได้เซโต้แต่เราได้มาสองตัวนะครับ ผลประกอบการของเรา ได้ฮิวไพเรตมาไพลอตนะครับ กับเจ้าฮิวเซอร์ชาร์กมานะครับ มีกันตัว สี่พัน ตัวนะ โอ้ดีเลย ผมได้มาสองตัวใหม่นะครับ อืม ถือว่าได้อยู่นะครับ เรา มันก็ประมาณแลบที่เราต้องการนะครับ สามร้อยกว่าบี กำไรแต่ว่ากำไร โห จะได้ตัวนึงมานี่จะดีมากนะครับ เจ้าไซเคซัลนะครับ จะเป็นสาม สามอัน สามตัวในอีเวนต์นี้เลยนะ ส่วนคลิปหน้านะครับผมก็อาจจะมีการแจกสเลนนะครับ ใครอยากได้สเลนนะครับ กด อ่า ไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองพร้อมกับ ชื่อ Roblox นะครับ แล้วก็รอผมสุ่มรอบหน้าได้เลยนะครับ อ่ะ จะเราดูเรื่องเทคนิคกันแล้วกันว่าตอนนี้มีกี่ตัวแล้วนะครับ แต่ก็จะมีตัวใหม่ที่ เปิดให้ฟรีนะครับ อยู่ไหนนะ เจ้า ไททานิคแคท ยังอยู่ในตู้เหลืออีกสี่วันนะครับ ไททานิคแคท ตอนนี้อยู่หนึ่งร้อยหกตัวครับ ถือว่าเป็นไททานิคที่น้อยที่สุดหรอมั้ง เพราะไททานิคที่เขาให้เปิดกันจะมีประมาณ ประมาณเจ็ดสิบ เอ้ย ห้าร้อยถึงหกร้อยตัวนะครับ เจ้าไททานิคที่เปิดได้นะครับ เราจะไม่นับพวกไททานิคที่เป็น เอ่อ ตุ๊กตาโค้ดนะครับ วันนั้นเขาทำมาจำกัดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มันไม่ค่อยแรด้วยเพราะว่าใช้เงินซื้อได้เนาะ ครับผมก็จบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกัน